สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจอกับพี่มายุค่ะ พี่มายุ work from home ค่ะ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆมีความจำเป็นต้องออกข้างนอกก็อย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่างกันนะคะ อย่างน้อยประมาณ 2 เมตรนะคะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อนะคะวันนี้สถิติโควิดไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ แต่อยากให้เพื่อนๆดูแลตัวเองกันด้วย พี่ขออนุญาตถอดแมสนะคะ ทีนี้ก็จะมาบอกเพื่อนๆว่าสิทธิในกรณีการรักษาโรคโควิดนะคะ ตอนนี้รัฐบาลเปิดโอเพนเลยนะคะ ให้รักษาฟรี ในการรักษาฟรีตรงนี้เพื่อนๆพอจะทราบกันไหมว่าฟรีทั้งรัฐและเอกชนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่มีประกันสุขภาพส่วนบุคคลหรือประกันสุขภาพของตนตัวเองทำไมถึงไม่ได้สิทธิฟรีทำไมถึงมีค่าใช้จ่ายนะคะ ทีนี้วันนี้เรามาไขข้อข้องใจกัน มาดูเรื่องสิทธิของบัตรประกันสุขภาพนะคะ ก็คือถ้าสมมุติว่ากรณีเราสงสัยนะคะ เช่นมีอาการไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูกนะคะ ไปหาหมอนะคะ หมอก็จะคัดกรองว่าเรามีโอกาสเสี่ยงเป็นโควิดไหมนะคะ ถ้ามีโอกาสเสี่ยงเป็นโควิดก็จะมีการตรวจนะคะ เอาไปเพาะเชื้อนะคะ มีการกักตัว มีการแยกถ้าหากเรามีความเสี่ยงนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดาก็รักษาสิทธิ์ตามสิทธิ์ภาพเดิมโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเลย และการตรวจนะคะเรื่องของโควิดก็เหมือนกันนะคะ ตามสิทธิ์บัตรประกันสุขภาพก็ฟรีเหมือนกันนะคะ ถ้าหากมีอาการแล้วก็เป็นกลุ่มเสี่ยงเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าตรวจครั้งนี้แล้วไม่เป็นไม่เจอนะคะ ก็สามารถประมาณสัก10วัน แล้วก็เราไปตรวจใหม่ได้หากเราสงสัยว่ามีอาการหรือเป็นกลุ่มเสี่ยงที่เป็นสีแดงค่ะ ต่อมาก็เรามาดูเรื่องของสิทธิประกันสังคมนะคะ สิทธิประกันสังคมก็ตามโรงพยาบาลที่เรามีสิทธิ์เลือกได้เหมือนกันนะคะ ถ้าหากว่าเรานะคะสงสัยว่าเราจะป่วยเป็นโควิด หรือเรามีอาการไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูกนะคะ สงสัยว่าจะป่วยเป็นโควิดหรือเปล่านะคะ โดยไปหาหมอตามสิทธิ์ของเราที่มีอยู่เดิมนะคะ ถ้าหากป่วยเป็นโรคทั่วไปก็จะใช้สิทธิประกันสังคมในการรักษาซึ่งก็ฟรีอยู่แล้วนะคะ ถ้าหากว่าป่วยเป็นโควิดจริงๆ ก็จะมีการคัดกรองคัดแยกอีกเหมือนกันนะคะ ถ้าสมมุติว่าบังเอิญติดเป็นโควิดขึ้นมาจริงๆนะคะ ก็จะใช้สิทธิ์รักษาฟรีนะคะ โดยประกันสังคมก็จะไปเบิกกับสปสช.อีกรอบนึงนะคะ ซึ่งสิทธิ์นี้ที่รัฐบาลบอกว่าเป็นฟรีก็คือประกันสังคมจะเป็นคนไปเบิกกับสปสช.อีกรอบนึงตามสิทธิ์นะคะ เช่นหากกรณีที่มียานอกบัญชีนะคะลูกค้าหรือว่าผู้ประกันตนก็จะต้องจ่ายส่วนเกินตรงนั้น ค่ะ การใช้สิทธิ์นะคะในการรักษาทั้งโรงพยาบาลรัฐและโรงพยาบาลเอกชน ซึ่งรัฐบาลบอกว่าตรงนี้รักษาฟรีนะคะ พี่มายุก็ไปดูมาให้แล้วนะคะ รักษาฟรีในที่นี้หมายถึงว่าถ้าสมมุติว่านะคะลูกค้ามีอาการป่วยนะคะ แล้วคัดกรองแล้วว่าเป็นโควิดจริงๆนะคะ ตรวจเจอแล้วผล positive นะคะ ผลเป็นบวกจำเป็นต้องรักษาในโรงพยาบาลนั้น สมมุติพี่มายุป่วยเป็นนะคะ ตรวจเจอแล้วว่าเป็น แล้วก็พี่มายุไปหาหมอที่โรงพยาบาลเอกชน โดยมีการแจ้งว่าเราเป็นกลุ่มเสี่ยง แล้วก็ตรวจเจอผลบวกนะคะ ก็รักษาในโรงพยาบาลเอกชนนั้นนะคะ ภายใน 72 ชั่วโมงค่ะ พี่มายูดีขึ้น หรือจำเป็นต้องย้ายไปนะคะ พี่มายูก็ต้องย้ายไปตามสิทธิ์ สมมุติพี่มายูไม่มีสิทธิ์ประกันชีวิตใดๆเลยนะคะ ไม่มีสิทธิ์ประกันสุขภาพ แต่พี่มายูมีสิทธิ์ บัตรประกันสุขภาพทั่วไปที่รัฐจ่ายรัฐให้นะคะ แล้วก็สิทธิประกันสังคมนะคะ ภายใน 72 ชั่วโมง ถ้าหมอบอกให้ย้าย พี่มายูจำเป็นต้องย้ายนะคะ และหากพี่มายูไม่ย้ายโรงพยาบาลนะคะ พี่มายูก็จะจ่ายส่วนเกินตรงนั้นเองนะคะ เข้าใจตรงกันนะคะ หมายถึงถ้าสมมุติว่าเราจำเป็นต้องย้าย คือย้ายออกจากโรงพยาบาลเนื่องจากเราไม่มีสิทธิประกันสุขภาพใดๆเลยนะคะย้ายออกจากโรงพยาบาลเอกชนนะคะ ไปโรงพยาบาลรัฐบาลนะคะ เนื่องจากว่าส่วนใหญ่ตอนนี้ถ้าเรามีสิทธิ์ในการรักษาที่จะเป็นประกันสังคม หรือประกันสุขภาพทั่วหน้านะคะ เราก็มีสิทธิ์รักษาฟรี ซึ่งหมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าเรารักษาเอกชนมาระยะหนึ่งแล้ว อาจจะดีขึ้นพอที่จะส่งต่อได้การเคลื่อนย้ายต้องส่งต่อไปได้ ในโรงพยาบาลที่เขารับการรักษาหรือโรงพยาบาลสนามนะคะ เราจำเป็นต้องไปอย่างยิ่งเพื่อต้องการสิทธิ์ในการรักษาฟรี แต่หากเราปฏิเสธก็อย่างที่พี่มายูบอกนะคะ หมายถึงว่าเราจะต้องจ่ายส่วนนั้นเองนะคะ ทีนี้มีดราม่านะคะ ถ้าสมมุติเราจะต้องจ่ายเองนะคะ นั่นหมายถึงว่าสิทธิ์ตรงนี้นะคะ ทางโรงพยาบาลจะต้องแจ้งเราแล้ว ถ้าหากเราโอเคที่จะต้องจ่ายเองนะคะเราก็สามารถนอนตรงนั้นต่อได้ แต่ถ้าหากว่าเรานะคะมีประกันสุขภาพส่วนบุคคลนะคะ ทีนี้เราก็จะต้องมาดูว่าพอไหมนะคะ ในการรักษาต่อหากว่าถ้าเรามีประกันสุขภาพส่วนบุคคลนะคะ ที่คิดว่าน่าจะพอ เพราะเราอาจจะต้องสอบถามทางโรงพยาบาลว่าถ้าเรารักษาต่อที่โรงพยาบาลเอกชนนั้นๆ จะมีค่าใช้จ่ายประมาณสักเท่าไหร่นะคะเท่าที่พี่มายู พอจะทราบมาก็คือก่อนหน้านี้ที่มีการรักษาโรงพยาบาลเอกชนก็ประมาณแสนกว่าๆถึง 200,000 บาทนะคะ ตรงนี้ถ้าหากสมมุติว่าเพื่อนๆมีการเตรียมไว้แล้วนะคะ ในการรักษาครั้งนั้นก็อาจจะไม่ต้องกังวลใด ๆนะคะ ในเรื่องของการรักษา แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆยังไม่ได้เตรียมนะคะ ก็ลองสอบถามเผื่อเพื่อนๆจะมีการวางแผนหรือมีการเตรียมไว้นะคะ ถ้าหากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ก็ส่งต่อไปให้เพื่อนๆคนท่านอื่นที่จะพอจะได้รับทราบข้อมูลกันนะคะสำหรับวันนี้พี่มายูขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ